โอเคครับกับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นงาน กรอบพระนะครับ ไม่ประซุ้มนะครับกรอบพระ <coughs> กรอบพระแกะลายนะครับ ตามแบบลูกค้านะครับ ลูกค้าก็จะมีโจทย์อยู่ว่า เขานำแบบมาเลยครับไอ้ตุ่มๆนี้ก็เป็นแบบของเขานะฮะ ให้ดูใกล้ๆ ตุ่มๆก็เป็นแบบของเขานะครับ ที่เราเห็นนะ แต่แบบของเขาคือทรงนี้เลยครับ ทุกอย่างเป็นอย่างนี้เลยห่วงเป็นแบบนี้ เราจะเป็นพันเกลียวข้างๆแต่เขาไม่เอาพันเกลียวนะครับ ทุกอย่างเหมือนแบบเลยแม้แต่ไม่มีพันเกลียวก็ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เอาลายมือการแกะลายแบบช่างที่ร้านนะครับ ก็จะ แบบก็จะเป็นลายกระหนกนะครับ แล้วก็มีตุ่มๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น นี่นะครับที่เห็น ก็จะไม่เหมือนของที่ร้าน แต่ก็ทำให้ได้นะครับ ข้างๆก็เป็น จุนทราย แล้วก็ลาย ลายกระหนกไล่ยาวเลยครับ ไม่มีสิงฮะ ขอบแคบนะครับ เป็นงานขอบแคบสำหรับกรอบสมเด็จก็น่าควรจะเป็นกรอบแบบนี้นะ มันจะดูไม่เถอะทะ เพราะตัวสมเด็จเนี่ยพระพระสมเด็จเนี่ยจะใหญ่อยู่แล้ว กรอบนี้ก็ผมว่าสมดุลแล้วนะ กรอบใหญ่แล้วเออหมายถึงตัวองค์พระใหญ่แล้วขอบประมาณเนี่ยกำลังดี ส่วนห่วงปกติที่ร้านจะทำสามรอนติดไข่ปลาเนี่ยแต่แต่แบบมันมาแบบนี้ก็ทุกอย่างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะตามตามแบบนะครับจุนทรายขอบด้านข้างลอรี่เลื้อยแต่ด้านข้างกับด้านหลังยังเป็น ทรงของที่ร้านอยู่นะครับเพราะลูกค้าจะเน้นแค่ด้านหน้านะครับ ลายกระหนกแล้วก็หยิกขอบสลับปาดฐานนะฮะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ ที่เราเห็น ลูกค้าเลือกเองเลย อ่าตัวกรอบนะของกรอบสมเด็จนะครับ อันนี้อยู่ที่ หกจุดสี่สอง นะครับ ยังไม่ถึงสองสลึงนะฮะ ก็เกือบไม่ไม่อีกนิดนึงฮะอีกนิดนึงก็จะถึงสองสลึงละ ผมว่าก็ หนักแค่นี้ก็หนักเยอะแล้วนะฮะถ้าทำขอบหนาแต่เป็น อ่าไม่ไม่ซุ้มนะก็จะสองสลึง แต่ถ้าติดไม่ถ้าใส่แค่ใส่ซุ้มไปด้วยก็น่าจะสองสลึงกว่าน่าจะประมาณสองสลึง สองสลึงมัน เจ็ดจุดหก ถูกไหมครับถ้าทำออกมาปะซุ้มนี่น่าจะประมาณ แปดกรัมได้เลยอะ แต่ถ้าขอบแคบมันก็จะประหยัดหน่อยขอบแคบปะซุ้มนี่ก็จะประมาณสองสลึงนิดๆต้องแล้วแต่แบบที่ลูกค้าชอบเลยครับ แต่ถ้าสมเด็จนี่ ขึ้นปะซุ้มแล้วขอบปกตินี่มีสองสลึงกว่าแน่นอนอยู่แล้วตามทรงของเขานะครับ ส่วนตัวสมเด็จนี่ครับเป็น องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับอนุสรณ์อนุสรณ์นะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปีนะฮะ หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับปีพศสร้างปีพศสองห้าสามสามครับ ด้านหลังเขาจะปั๊มเป็นเห็นนะครับเป็นผมไม่แน่ใจว่าเห็นนะมันจะมีเหมือนรูประฆังนะเห็นนะครับ ปั๊มหมึกเป็นสีมันจางแล้วอะ เนี่ยหมึกมันจางไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เป็นรูประฆัง หมึกน่าจะจางไปแล้วสมเด็จพระพุฒาจารย์นะครับ โตนะครับพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ เป็นอนุสรณ์สถานนะสร้างเหมือนกับ เขาพิมพ์อันนี้มาแจกแล้วก็ระดม เงินทุนไปสร้างอุโบสถหรืออะไรสักอย่างนะครับผมคิดว่านะถ้าจำไม่ผิดตามที่อ่านมา มีหลายรุ่นนะครับเขาก็จะทำลักษณะคล้ายๆกัน เพื่อเอาไปสร้างอุโบสถอาคารต่างๆของวัดนะฮะ รู้สึกพิมพ์พิมพ์หน้าตาแบบนี้ที่มีเป็นรูประฆังเนี่ยทำไป สี่ห้าองค์แล้วนะฮะแต่ที่เห็นชัดๆมีอยู่องค์หนึ่งอยู่ใน YouTube เป็นรูประฆังชัดเลยครับอันนั้นก็ หมึกยังไม่จางนะอันนี้หมึกจางมาแล้วอันนี้มาพร้อมกล่องของลูกค้าเลย ถึงได้รู้ว่าเป็นวัดไหนนะฮะ แต่อันนั้นรู้สึกจะปะซุ้มนะแกะลายปะซุ้มอันนี้ไม่อันนี้ไม่ซุ้ม ไม่ซุ้มก็ ซัดเข้าไป หกจุดสี่สอง กรัมแล้วก็หนักอยู่อันนั้นรู้สึกจะสองสลึงกว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ คลิปนั้นเมื่อปีที่แล้ว โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากท่านใดที่ ติดตาม ที่ชอบดูงานจิวเวลรี่งานกรอบพระนะครับ ก็ฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี ด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับเอาไว้ดูเพลินๆนะครับผม